สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะฮั้วเลาะฮาวอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงๆ ประมาณ 3 ทุ่มนี่ล่ะ 3 ทุ่มฝนเทจาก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 ลงมา โดนเติบพุ้นละ โดนอีหลีนี่ล่ะ จนแต่หากลมก็แฮงขนาด ต้นไม้นี่หันเซเลย เซนอนกะเทเลน่ะ ต้นไม้ก็ดี ฝนแฮง ฝนก็แรง ลมก็แรง น้ำก็เยอะพอดี โอ้ย มีหม่องนอนแช่ มีหม่องนอนแช่ตมละ มีหม่องตมแช่นอน โอ้ คือได้เข้าใหม่บ่ นางน้อยได้เข้าใหม่ติ ว่าสิไปอันถ่ายควายเพิ่นได้ลูกจักสิมื้อใด หรือสิมื้อวันที่ 1 พุ้นบ่ ได้ลูกวันที่ 1 พุ้นบ่ 1 กันยาพุ้นบ่ น้อย ตากขาวยาว ฝันบ้างไหม เวลานอนฝันบ่ ฝันอยู่บ่ หาคนน่ะคือฝันดีแท้ ฝันตลอด ฝันหาตัวเลข ฝันหาตัวหมาและคนนอนก็ดี มื้อนี้บ่แดดปานใดเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮง มันก็เลยบ่ฮ้อนปานใด อยู่ซังมั่งละ โอ้ กินหญ้า กินหญ้าเกือบเบิดติ เกือบเบิดบ่หญ้าฮะ หึ เกือบเบิดบ่ ท้องอ้วนหรือยังท้องน่ะ ฮะ เอาคือเบิ่งคักแท้อะนะ ฮะ โชว์กล้องติ บ่ โอ้ คือเบิ่งคักแท้อันนี้ฮะ เฮ้อ เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ ตากฮ่มไคดอกเนาะ บ่ได้ตากแดด เข้าร่ม เข้าร่มเข้าเงา บ่ได้ตากแดดก็โอเค บ่ฮ้อนปานใดติ บ่ได้เซาโพๆเลย บ่เซาปานใด ฝนตก ท้องฟ้าก็แจ้งโปร่งใสขนาดพุ้นนะ แจ้งโปร่งใสขนาดพุ้น ฟ้าแจ้งโปร่งใสขนาดเลย เมื่อคืนนี้โพดแล้ว เพราะว่าเทลงมาค่ะว่า โอ้ย ฟ้ารั่วเลย หากบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งซ้ำมื้อนี้ จักเพิ่นสิไปตึกหม่องใด ยังไม่เห็น ยังไม่มีที่ชุมนุม ถ้าชุมนุมกันหลายๆนะ 10 กระดุ้ง ชุมนุมกันตึกกระดุ้งก็ม่วนหนึ่งพอละ เวลาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งได้ปลาแน่ ม่วนแซวสะพอละ สนามควายคงจะมีน้ำเยอะแล้ว เพราะว่าฝนตกทั้งคืน ควายจนอันบ่ฮ้อน ก็โอเคอยู่ คนก็บ่ฮ้อน ควายก็บ่ฮ้อน แต่ก็ฆ่าโควิดดีคือกัน เชื้อโควิด แต่แถวอ้อมแอ้มใกล้ๆ นี่ เขาจะไปตรวจโควิด เป็นรถพุ้นน่ะไป เบิดบ้านเลย มีโควิดเข้ามาว่าซั่น มีผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นประมาทอะนะ ผู้ใดเตือนเพิ่นก็บ่เชื่อ อย่าไปใกล้ที่ชุมนุมชนเด้อ ผู้ใดเป็นแล้วก็อย่าไปใกล้นะ เพิ่นว่ามันบ่เต้นใส่คือกบดอกเพิ่นว่า กว่าบัดนี้เพิ่นไปอยู่ใกล้ห้องคนที่เป็นน่ะ ไปหาลูกอยู่กรุงเทพฯ ไปนอนใกล้ห้องคนที่เป็นน่ะ บัดนี้เพิ่นติดเต็มเลยบัดนี้ เพิ่นติดละ ลูกก็ติด เพิ่นก็ติด มาหาอันหลานอยู่เฮือนก็ติดอีกบัดนี้ คนที่ประมาทนี่ มันจะอย่าประมาทแม้แต่นาทีเดียวเด้ มันบ่เต้นคือกบดอกเพิ่นว่า โอ้ เว้าหยังก็ดี มันบ่เต้นคือกบ มันก็ระเหยไปในอากาศนี่แหล้วเนาะ มันจะไปนำอากาศ ภูมิคุ้มกันบกพร่องแน่ก็ติดเร็วเลย ติดแล้วมันจะไม่ออกนะ มันจะเกาะว่าซั่น มันจะมีหนามเหมือนทุเรียนเลย เกาะติดหนึบเลยว่าซั่น มันจะไม่ออกจากปอดเลยว่าซั่น ทีนี้ก็เลยบ่ได้ไปไสเลยค่ะ ไปทางอื่นทางไกลบ่ได้ไป คนแปลกหน้านี่ก็บ่ได้ไปใกล้ บ่ได้คุยกันเลย คนมาแต่ทางอื่นทางไกล เขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่เนาะ เฮาบ่กล้าคุยบ่กล้าเว้าแล้วเนาะ เพิ่นไปทุกบ้านทุกที่เนาะ ปะหาเพิ่นไปอันเจอคนที่เป็น บ้านที่เป็นน่ะ เขาเจ้าไปค่ะ มันก็เสี่ยงเกินไป คนที่เป็นแล้วก็กักตัว ผัดบ่กักตัวบัดนี้ ผัดย่างเลาะอยู่ ไปหาหมู่หาพวกกินเหล้า ประชาชนไปรอบทั่วทีปทั่วแดน ไปหม่องนั้นไปหม่องนี้อยู่ เอ็ดคือปกตินะ บ่คิดว่าเจ้าของเป็น บัดนี้มาตรวจนี่ ตรวจย้อนหลังนี่เป็น 20 คน เป็น 500 คนตรวจ อันนี้คือโรคห่า โรคระบาด โรคลงปอด ทีนี้ก็สวดมนต์ภาวนาหลายๆ เพิ่นว่า แล้วก็อย่าด่ากันเด้อเพิ่นว่า หาตำตับตำปอดหาบ่ให้ด่าเลยเพิ่นว่า มันสิมาอีหลีเด้เพิ่นว่า ต้องเว้าดีๆ ม่วนๆ นำกัน สวดมนต์ภาวนาหลายๆ ช่วงนี้ ช่วงนี้คือช่วงยุคข้าวยากหมากแพง แล้วก็ยุคเศรษฐกิจไม่ดี ยุคโควิด ยุคโรคร้าย โรคเผาผลาญชีวิตคน ช่วงนี้นะฮะ ให้มีความอดทน มีความอดกลั้นอดออม ไปไสมาไสบ่ได้ แล้วก็อย่าประมาทอีก ประมาทบ่ได้เลย โอ้ย บ่เป็น บ่เป็นแบบนี้ ไปทางใดมาทางใดก็เสี่ยงขนาดเลย เห็นคนทางอื่นเนี่ย โอ้ย เห็นคนนอกบ้าน เห็นคนทางอื่นมาเนี่ย โอ้ย เฮาก็บ่กล้าเนาะ เพราะว่าจักมาแต่ทีปใดทางใด เพราะว่าโรคมันไปทั่ว มันไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว มันไปทั่วประเทศไทยแล้วโรคเลย มันจะไปทั่วแล้ว ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้ก็หาเดือนสิงหา กันยา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา พู้นน่ะ ยังอยู่ 4 เดือนจั่งฮอดธันวา จั่งฮอดปีใหม่ เพิ่นว่าพู้นเด้ ปีหน้าพู้นเด้ ว่าซั่น ถ้ามันเป็นแบบนี้ มันจะไม่เลิกราละ มันจะเกาะตับเกาะปอดละ ไปทางอื่นก็บ่กล้าไป ก็มีแต่เห็นลงท่งหั้นแหล้ว ลงท่งอย่างเดียว ไปอยู่ผู้เดียว คุยกับต้นไม้ต้นตอกต้นข้าว กับงัวกับควายพู้นแหล้วเนาะ ไปอยู่ที่ชุมนุมบ่ได้เด้ ที่ชุมนุมชนไม่ได้ ที่มีคน ผู้นั้นไปผู้นี้มานี่แหล้ว ผู้นั้นก็ไปผู้นี้ก็มา ไปหม่องนั้นไปหม่องนี้ เลาะ ผู้เป็นก็เลาะเด้ เลาะตลาด เลาะไปอำเภอ เลาะไปไส ไปหม่องนั้นหม่องนี้ ผู้เป็นก็ดี บัดนี้มาตรวจย้อนหลังบัดนี้ เพราะว่าเจ้าของเป็นแล้วมาตรวจย้อนหลัง เอาคนที่ไปร่วมมาตรวจอีก โรคห่า โรคห่า โรคระบาด จะเกิดโรคระบาด จะเกิดน้ำท่วม แผ่นดินไหว โรคร้ายระบาด โจรผู้ร้ายอันธพาล และภัยอื่นๆ จะตามมา ยุคข้าวยากหมากแพง ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ให้ทุกคนเตรียมพร้อม ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าบุญมีวาสนามา ก็จะได้เจอกันนะคะ ถ้ายังแบบบุญหลายสายยาวนะ คงสิได้เจอกัน คงจะได้พบกันนะคะ ถ้าตลาดเปิด โรงเรียนก็ยังไม่เปิดค่ะ ตลาดก็ยังไม่เปิดนะคะ ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ เบิ่งสถานการณ์ไปก่อนค่ะ ว่าจะเป็นจั่งใด สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วค่ะ เกิดอ้อมๆ แอ้มๆ นี่ล่ะ อ้อมๆ แอ้มๆ ดอนทอยนี่ล่ะ ยังบ่ไปไกลเลย โค้งอ้อมแอ้มไป แถวๆ ใกล้ๆ ดอนทอยนี่ล่ะ ดอนทอยหายังบ่เสี่ยง แต่ทางอื่นน่ะ เสี่ยงมาแล้ว เป็นแล้ว ทีนี้ก็ห้ามไปหากันบัดนี้ ห้ามข้ามขีด ข้ามขีดแดนบ้านไผบ้านมัน บ่ให้ไปหากัน เอาไปเข้าฮ่ม เข้าฮ่ม ไปเข้าฮ่มไป ไปเข้าฮ่มไป โฮ่ ฮ่มโห เข้าร่ม เข้าร่ม ไปเข้าร่มเลย มื้อใดสิได้ลูกนี่ มื้อใดสิได้ลูกนี่ ท้องอันหยวดๆ นี่ แอวยังบ่ลั่นบ่ กระโสบหลังยังบ่ลั่น ยังบ่ลั่นอยู่ มื้อใดจะได้นี่ จ๊ะเอ๋ ตอนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า